หมวก เครื่องศิราภรณ์และเครื่องประกอบศีรษะต่างๆที่นำมาสวมใส่ประดับบนศีรษะสร้างความสวยงาม อีกทั้งยังเป็นตัวถ่ายทอดเรื่องราวและความเป็นมาของผู้คนที่อาศัยอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิผ่านเครื่องประดับบนศีรษะชนิดต่างๆซึ่งล้วนแต่มีบทบาทและความสำคัญในแง่มุมตามบริบททางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือมิวเซียมสยามจึงได้จัดนิทรรศการชั่วคราวขึ้นภายใต้หัวข้อเรื่องหนักหัวนิทรรศการเบาๆกับนานาประดิษฐกรรมสวมกบาลโดยสอดแทรกอยู่ภายในห้องนิทรรศการถาวรทั้งเก้าห้อง เริ่มที่ห้องสุวรรณภูมิที่นำเสนอเรื่องราวของสังคมในสมัยทวารวดีผ่านหัวปูนปั้นประดับฐานสถูปที่พบตามเมืองโบราณต่างๆที่เกี่ยวกับความเชื่อการค้าขายและการเข้ามาของลัทธิและศาสนาผ่านหัวปูนปั้นที่ประกอบด้วยหัวเทพหัวคนโพกหัวหัวชายต่างชาติใส่หมวกทรงกรวยและหัวคนแคระแบกฐานสถูป ห้องสยามประเทศนำเสนอเรื่องราวของหลอมพอก หมวกเครื่องแบบของขุนนางในสมัยอยุธยา จากหลักฐานภาพพิมพ์ของชาวตะวันตกรูปขุนนางในสมัยพระนารายณ์ที่สวมใส่กัน โดยคาดว่าหลอมพอกได้รับอิทธิพลมาจากหมวกทรงกรวยที่สวมใส่โดยขันทีแขกชาวเปอร์เซีย ปัจจุบันยังคงมีใช้หลอมพอกกันอยู่โดยเฉพาะพระยาแรกนาในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญและใส่เข้าพิธีบรรพชา ห้องอเนกประสงค์นำเสนอเรื่องราวของชฎาเครื่องสวมศีรษะทรงสูงที่นางรำส่วนใหญ่ใส่เพื่อการแสดง แต่ปัจจุบันกำลังเป็นที่ถกเถียงกันว่าชฎานั้นคือสัญลักษณ์แสดงความเป็นไทยหรือไม่เพราะปัจจุบันนางแบบหรือแม้กระทั่งนักร้องชื่อดังหลายคนก็นำชฎาไปสวมใส่ผ่านสารคดีสั้นพร้อมบทสัมภาษณ์พิเศษจากนักวิชาการและประชาชนทั่วไป ห้องชีวิตนอกกรุงเทพมหานครที่นำเสนอเรื่องราวของงอบ หมวกจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของสังคมเกษตรกรรม ที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนชื้นในประเทศไทย กับการประดิษฐ์ให้งอบสามารถระบายอากาศได้ด้วยหลักการเดียวกับหลังคาจั่วเรือนไทย ห้องแปลงโฉมสยามประเทศที่บอกเล่าเรื่องราวของการเข้ามาของวัฒนธรรมการสวมหมวกของชาติตะวันตกในรัชกาลที่สี่ ห้า และหก เมื่อการสวมหมวกของชาติตะวันตกเริ่มเข้ามาและกลายเป็นเครื่องหมายของความทันสมัย ผ่านภาพถ่ายเก่าที่ในสมัยนั้นนิยมสวมหมวกโดยเฉพาะหมวกสักราชหมวกกะโล่ หมวกสาน top hat หรือหมวกทรงสูงและ bowler หมวกทรงมน ห้องกำเนิดประเทศไทยที่กล่าวถึงเรื่องมาลานำไทยในยุครัฐนิยมของจอมพลป.พิบูลสงครามที่มีการนำหมวกมาใช้ในการสร้างความศิวิไลและเป็นเครื่องมือในการสร้างชาติผ่านคำบอกเล่าของบุคคลที่ร่วมในเหตุการณ์ครั้งนั้น และปิดท้ายด้วยห้องสีสันตะวันตกที่นำเสนอเรื่องราวของสถานะและบทบาทระหว่างสตรีกับเมืองไทยในสมัยทุนนิยมยุคสงครามเย็น ผ่านมงกุฎนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศไทยอภัสราหงสกุลที่ได้ตำแหน่งนี้ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างขั้วการเมืองทุนนิยมกับคอมมิวนิสต์ในสงครามเวียดนาม ผู้สนใจสามารถร่วมค้นหาเรื่องราวของคนไทยผ่านเครื่องประดับบนหัวได้ในนิทรรศการชั่วคราวเรื่องหนักหัวนิทรรศการเบาๆกับนานาประดิษฐกรรมสวมกบาลตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เก้าธันวาคมนี้ณสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติหรือมิวเซียมสยาม สุกฤตพานิชกิจดำรงถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
อืม